สวัสดีครับพ่อเสือคร
สวัสดีครัับ
บ ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับ มาติดตามแนวทางความฝันของพ่อเสือในงวดของวันที่ 1 กรกฎาคม 67 ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้คุณพ่อก็บอกว่าคุณพ่อฝันแล้วครับเพิ่งฝันเมื่อคืนนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับ ตั้งแต่เลขออกมาคุณพ่อก็ยังไม่ได้ฝันอะไรครับ แล้ววันนี้ผมแวะมา
มา ทีหนึ่งแล้วพอไม่มีความฝันนี่เพิ่งฝันเมื่อคืนนี่ก็ลุกมาก็หายไป ก็ผิดถูกก็แล้วแต่ลูกเด้อลูกก็พ่อก็มีแค่นี้ล่ะเดี๋ยวจะบอก
ครับ เดี๋ยวให้พ่อเริ่มเล่าความฝันเลยเนาะพ่อครับ ฝันว่ายังไงนะครับพ่อ
ฝันว่าพระ ไปนอนค้างไฟก็เลยล่ะ ให้เงินพ่อ500 บาท ก็เลยให้เงินแล้วก็ให้ไปหยิบเอาเองพอไปหยิบ
ครับ
ก็ดึง มือเด็กน้อยไปซื้อขนม ก็เห็น มา สองตัวไป ก็ไปข่าวละลูก อย่าไปไกลมานะเดี๋ยวมาจะกัดมาพอจะจูงมาทางพี่ จูงไปก็ซื้อขนมมากิน
ครับ
ซื้อขนมมากินเลยก็กลับมาก็ เห็น ปวก
ครับ
อยู่ในเฮือนเนี่ยมันมีสามปวกอยู่เอ้าทำไมมันทะลุกระดานเฮือนพอมาสาม
อ๋อ
นี่โพ่นนะมัน
สามโพนสามเจาะ
สามโพ่นสามจอนี่ก็พอก็โอ้มีเลขสามอ๋อพอก็คิดไป เลยก็ตีหายลูกนี่ฟันแค่นี้พอก็ตื่น
ครับ
ตีว่า
อืม
ก็ลูกก็ไปจับไอ้สเก็ต พวกใต้นั่นก็
ครับ
ก็ ไปจับก็เลยก็พอตีไป73 ก็ลูกผู้หญิงก็เลย
ครับ
เห็นมาสองตัวก็ 93ก็ลูกให้ก็พ่อก็ตีให้ไอ้550
ครับ
500 นี่พระตีพระให้
ครับ พระให้เงิน
พระก็นอนข้างไฟอยู่แต่พระคุณ ตายแล้ว
เป็นคนที่พ่อเสือรู้จักด้วย
ก็รู้จักอยู่ น้ำกันอยู่นี้ตลอดเวลา
ครับแต่ตอนนี้พระรูปนี้ก็คือ มรณภาพไปแล้วคือตายไปแล้วเนาะ
ตายไปแล้ว
ครับ ตอนที่ตายนี่อายุเท่าไหร่นะครับพ่อ
75ครับ
75 ปีเนาะครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะมาย้อนความฝันของคุณพ่อเสือให้ฟังชัดๆนะครับ ก็คือคุณพ่อเสือนะครับฝันว่า เห็นพระที่รู้จักกับคุณพ่อเสือนะครับแต่ท่านเนี่ยมรณภาพไปแล้วพระรูปนี้ครับก็คือตายไปแล้วครับท่านผู้ชม
มานอนข้างไฟให้เงิน
ครับ มานอนผิงไฟอยู่ครับผิงไฟอยู่ตรงไหนนะครับพ่อ
อยู่ไอ้ในไอ้กุฏเปิ่นอยู่แต่ก่อนนี่
อ๋อในกุฏิที่วัด
กุฏิที่วัดแต่ก่อนนี่
ครับครับท่านนอนผิงไฟอยู่ครับในความฝันแล้วคราวนี้คุณพ่อเสือน่ะ ไปกราบท่านแล้วท่านก็บอกว่า ให้ไปหยิบเอาเงิน
500
500 บาทครับก็คือท่านวางไว้ตรงไหนนะครับ
วางอยู่ไรใครเราเป็นข้างอยู่นั่นนะเงินนะมึงไปหยิบเอาดิ
อ๋อก็คือท่านให้เงินพ่อในความฝันนี่พ่อไปขอเงินท่านหรือว่ายังไงครับ
เงิน ให้เงินโดยเฉพาะ ไม่ไล่ขอ
ท่านให้เอง
มึงจะมีเงินใจไหม
อ๋อ
โอ้ยผมไม่มีว่ากำลังยากจนก็นุ่น กูจะให้มึง500ไปหยิบเอานี่อย่างที่นะ
ครับ พ่อก็เลยไปหยิบเอา
หยิบเอา
ครับก็คือ
จูงเด็กน้อยไปซื้อขนม
ครับ แล้วคราวนี้พอพ่อได้เงิน500 บาทก็เลยจูงเด็ก
ไปซื้อขนมในร้าน
ผู้หญิง จูงเด็กผู้หญิงเนาะไปซื้อขนม
เด็กผู้หญิงไปซื้อขนม
ครับ แล้วหลังจากที่ไปซื้อขนมครับก็มีหมาอยู่ตรงนั้น
2 ตัว
2 ตัว
นี่พ่อก็ตีให้เลข9
ครับ พ่อก็
มาซาเขมรนะนี่
ครับครับ จะแก
<laughs> จะแก้
ก็9
9
อ๋อที่พ่อตีไว้73กับ 93ครับ
93 นี่
พ่อบอกเด็กว่าอย่าไปใกล้หมาเดี๋ยวมันจะกัด
การ
ครับแล้วคราวนี้ซื้อขนมเสร็จ พ่อก็กลับมาที่บ้านของตัวเองก็คือไม่ได้กลับไปหาพระอีกแล้วก็กลับมาที่บ้าน
ครับ ตัวเอง บอ พระให้แล้วมาเห็นปวกอยู่3ก้อนอยู่
ครับ
ทะลุเป็น
ทะลุขึ้นมาอยู่ในบ้าน
เป็น
แป้นไม้
ไม้เฮือนเจ้าของแต่ที่เฮือนเดี๋ยวนี้เฮือนปูนแต่ก่อน
ครับครับ
ทุกโอ้ย มีปวกยักษ์มาทะลุมา3ก้อนอยู่นี่
ครับครับ
เด็กน้อยบรรลุจับมาอันนี้ก็เอาเจ็ดอีกว่าปวกก็3นี่นะคิด
ก็ตรงกัน
มันตรงกันอยู่นี่
ครับครับ
ความฝันของพ่อ
ถ้าเป็นบ้านของพ่อเสือเนาะผมคิดว่าต้องมีท่านผู้ชมถามมาแน่นอนเนาะครับ
3
บ้านเลขที่ของคุณพ่อเสือก็คือ
87นี่
87ครับท่านผู้ชมบ้านเลขที่ของคุณพ่อเสือครับก็บ้านเลขที่87เนาะตัวเลขทั้งหมดก็อยู่ตรงนี้เนาะที่พ่อให้ผมเขียนไว้ให้ครับ
ครับ นี่พอบอกได้แค่นี้ละ
นี่ครับ ครับท่านผู้ชม ครับ ตัวเลขของคุณพ่อเสือจริงๆแล้วคุณพ่อเสือก็ถือว่าน่าจะฝันได้ตัวเลขเลยก็คือพระให้เงิน500ครับท่านผู้ชม
ฮัลโหล
คุณพ่อก็เลยบอกให้ผมเขียนว่าเอา050ดีกว่าเนาะ
ครับ
ครับเพราะว่า
อันนี้3 ตัวเนี่ยนี่
ถ้า 500นี่คุณพ่อบอกว่ามันจะมายาก
นะ
ก็เลยเอา050ครับท่านผู้ชม
ครับ
แล้วก็คุณพ่อตีตัวเลขเพิ่มเติมให้ก็คือ73 ครับจับก็ 7ก็คือผู้หญิงเด็กน้อย
7 7 3 7 3
ก็3แล้วก็93
93ไม่หมา
หมา
ภาษาเขมร
ครับ
ก็เด็กผู้หญิง
เด็กผู้หญิงก็
3
3หมาแล้วก็ผู้หญิงก็3
นี่ตีให้ ครับ นี่เอา
73 93นี้ตัวเลขเพิ่มเติมครับแต่ตัวหลักๆจริงๆก็คือตัวนี้
นี่ตัวนี้
ครับเนาะ
ตัวพระให้
เงิน500
เงิน500นี่
ครับครับส่วน075กับ87ครับท่านผู้ชม ก็คืออายุของพระที่ว่า
พระ
ท่านตายไปแล้วเนาะท่านมรณภาพไปแล้วก็คือ
ตายไปแล้วพุทธภาพไปแล้ว
75 ปีแล้วก็คุณพ่อบอกให้ผมเอาศูนย์มาใส่ครับแล้วก็บ้านเลขที่ของคุณพ่อที่จอมปลวก ขึ้นอยู่ในบ้าน3กองนะพ่อ
สามกองเลยทะลุเป็
ทะลุขึ้นมา
นพื้นเลย
จากพื้นดิน ครับ
พื้นดินเลย
ทะลุแป้นขึ้นมาครับท่านผู้ชม
ครับผม
ครับแล้วคุณพ่อบอกว่า บ้านเลขที่ของคุณพ่อเนี่ยบ้านเลขที่87ครับท่านผู้ชมหรือว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดครับตีตัวเลขเก่งๆเนาะพ่อเนาะ
87 ครับให้ช่วยตีด้วย
ก็ช่วยวิเคราะห์ ช่วยตีตัวเลขช่วยคุณพ่อเสือหน่อยเพราะว่าผมเชื่อว่าน่าจะเป็นปริศนาซ่อนอยู่
ครับ ครับ
เหมือนกันเพราะว่าจอมปลวก3จอม
สมจอมอยู่มันทะลุเป็นเลยมาทางหลังเลยมาเห็นโผล่มาเลยเอ้า
ทะลุ ครับ ครับ
เนี่ยก็มีจอมปลวกมาสามอันนี่
ครับแต่ในเรื่องจริงนี่ไม่มีเนาะพ่อเนาะ
สามคน ไม่มี
อ๋อครับหรือว่าจะเป็น
ก็ปูน ปูนก็มี
387ก็ไม่รู้เพราะบ้านหลังนี้บ้านเลขที่87
กับ
ทะลุดินขึ้นมา 3 จอมเนาะ
สาม หัว สามจอม
ครับ3กองครับ
นี่พ่อก็ตีให้ได้แค่นี้นะ
ครับ ก็ไม่แน่อาจจะเป็น 387หรือเปล่า
ไม่แน่ อย่าเดี๋ยวแต่ลูกว่า
ครับครับแต่คุณพ่อเสือก็จะยึดเอา050กับ73กับ93เป็นหลักเนาะ
ครับแค่นั้นเองลูก
ครับ ก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับความฝันของคุณพ่อเสือก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเองครับผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับร่ำรวยเงินทองครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ขอให้ถูกรางวัล มีโชคก้อนใหญ่ๆเข้ามา
ครับ
กันทุกคนครับ
ครับ
คุณพ่อครับอวยพรให้ลูกหลานน้ำแน่ครับผม
ครับ สาธุให้ลูกหลานร่ำร่ำรวยเด้อพอก็มีแต่ช่วย ปัญหาแกกันนั่นก็ถือไม่ถูกก็เพราะไม่รู้ดอกมันไหนแก้ปัญหาไปแค่นั้นแหละครับสาธุลูกหลาน
ครับสา